สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเก็บไอ้ตำแยฝรั่ง พอดีเห็นมันหลายอยู่หน้าบ้าน อ่า สิมาถาง ถางหญ้าออก เอ่อ ย้านลูกมาเล่นตรงนี้นำแล้วมันคัน อันโดนนี่คันขนาด ก็เลยโอ้ยสิถางถิ่มก็เสียดายนะ เก็บไปลวก รสชาติคือยังผักขมนี่แหม เออ เสียดายอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าลูกก็มาเล่นแถวนี้ประจำ คันโดนเนี่ยเนี่ยคันจ้ะ หั่นล่ะ เก็บไปลวกกินกับป่น แต่ว่าเราเก็บไปเนี่ยเราต้องไปล้างขนออกก่อนจ้ะ ล้างขนออกให้หมดก่อน จั่งกินได้ อ่า มีวิตามินหลายนี่จ้ะ ต้องใส่ถุงมือดีๆ คันบ่ใส่คันบักขนาดจ้ะ อยู่หน้าบ้านนี่ สิถางถิ่มก็เสียดาย <laughs> แต่ว่าลูกก็มาเล่นตรงนี้ประจำ ก็เลยโอ้ย เก็บไป เก็บไปลวกกินกับป่นกันนะซั่นดอก มันแซ่บซั่นดอก อืม อันนี้วันที่เท่าใดแล้ว สองกันยา เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เนี่ยอีกจักหน่อยก็ใบไม้ก็สิร่วงจ้ะ ใบไม้เปลี่ยนสี โอเคจ้ะ อร่อย นี่ เก็บไปกินกับลวกกินกับป่นแหม ใส่แกงเลียงก็อร่อย แต่ว่าเราต้องล้างขนมันออกดีๆก่อน ล้างขนแล้วก็เอาบ่กินดิบมันคัน ไปลวกอะจ้ะ ลวกผัดน้ำมันหอย แซ่บจ้ะ โอเคเนาะ เก็บผักก่อน <laughs> เก็บอยู่หน้าบ้านนี่แหละจ้ะ โอเค สวัสดีค่ะ